ก็สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์กันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับ PK นันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบวก ชุดเล่นๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมก็จะบวก เอาถึง 10 ก็พอนะครับ ว่าจะได้กี่ชิ้นนะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ผมก็มีทองอยู่ประมาณ50,000กว่านะครับ ผมก็ ซื้อหินมานะ กับกันแตกนะครับ 2 ชิ้นนะ ก็บวกยาวๆ แตกหนึ่ง หินก็จะมีอยู่ 4 ระดับนะครับ ตอนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหินอันดับที่ 3 นะครับ โอ้แตกรัวๆ เอาแตกเข้าไป สุดยอดครับ แตกรัวๆ แตกเข้าไป เบื่อ กันแตกก็หาย แถมโดนลดอีก ไม่ยอมครับ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นหลังบวก10ผมก็จะใช้หิน เย็นนะครับ หินเลเวล4นะ ผมว่าถ้าใช้หินตัวนั้นน่าจะคุ้มกว่าครับ จะแตกยากกว่านะ จากบวก10ขึ้นไปนะครับ บวก10แล้ว 1 ชิ้น โอเคครับ เราก็ไปแหวนกันต่อครับ โอเคครับ บวก10ได้ละ 2 ชิ้น ต่อไปเอาอะไรดี เอามือแล้วกันนะ ถ้าจะบวก1 ถึง 5นะครับ ให้ใช้หินดีบุนะครับ 1 ถึง 5นะ อ้าวแตกชิบหายแล้ว อ้าวแตก2รอบ เดี๋ยวบวก4เลย คิดหนักแล้ว ทองเริ่มหมด เอาอะไรต่อ แตกสุดยอด อะไรของมันวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยบวกใหม่ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ได้2ชิ้นนะครับ บวก10นะ มือกับสร้อยนะครับ เหลือบวก4เลย ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปหน้าเอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ